ตอนที่ แปด รู้ทันน้ำเสีย เราเคลียร์ได้ ท่ามกลางวิกฤตน้ำท่วมที่ยาวนาน น้ำที่เริ่มเน่าเสียทำให้เราทุกคนต่างมองหาทางแก้ EM ball หรือลูกบอลจุลินทรีย์ก็ดูจะเป็นเสมือนความหวัง แต่มันก็ยังคงเต็มไปด้วยคำถามว่าใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาทำความรู้จักมันให้มากขึ้น และร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียไปพร้อมๆกัน ก่อนจะเข้าใจเรื่อง อี เอ็ม ได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำเสียคืออะไร น้ำเสียไม่ใช่แค่น้ำที่มีสีดำหรือมีกลิ่นเหม็น แต่คือน้ำที่มีปริมาณออกซิเจนไม่มากพอ สิ่งมีชีวิตไม่อาจอาศัยอยู่ได้ ดังนั้นน้ำที่เราเห็นว่าใส แต่หากมีออกซิเจนไม่เพียงพอ หรือมีสารพิษเจือปน ก็นับเป็นน้ำเสียได้เช่นกัน แล้วน้ำเสียเกิดจากอะไร เราลองไปตั้งต้นกันที่พื้นฐานสักนิดว่าในน้ำมีอะไรบ้าง สามสิ่งที่มีในน้ำและเราควรรู้จักได้แก่ หนึ่ง สารประกอบ เช่น ออกซิเจน ไฮโดรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ซัลเฟต และอื่นๆอีกมากมาย สอง สารอินทรีย์ละลายน้ำ หรือก็คือซากพืชซากสัตว์ และสิ่งต่างๆที่ทำปฏิกิริยาละลายอยู่ในน้ำ สาม จุลินทรีย์ ซึ่งกินอาหารอินทรีย์ละลายน้ำเป็นอาหาร โดยใช้สารประกอบต่างๆเป็นพลังงาน จุลินทรีย์แบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มที่ใช้ออกซิเจนเป็นพลังงาน หรือเอโรบิก กลุ่มที่ไม่ใช้ออกซิเจน หรืออะเนโรบิก และกลุ่มที่อยู่ได้ทั้งสองภาวะ ถ้ามีออกซิเจนก็ใช้ ถ้าไม่มีก็จะใช้สารประกอบอื่นๆ น้ำท่วมได้พัดพาสารประกอบและสารอินทรีย์จำนวนมากมาด้วย โดยมาในรูปแบบของขยะ ดินโคลน และสารอินทรีย์ละลายน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของเหล่าจุลินทรีย์ ขณะที่น้ำยังมีออกซิเจน เจ้าเอโรบิก หรือกลุ่มที่ใช้อากาศ ก็จะใช้ออกซิเจนเป็นพลังงานในการกินสารอินทรีย์ เมื่อมีอาหารมากก็กินมาก กินมากก็เพิ่มจำนวนมาก เพิ่มจำนวนมากก็ใช้พลังงานมาก ออกซิเจนจึงเริ่มน้อยลง เมื่อนั้นเองเจ้าอะเนโรบิก ซึ่งกินโดยใช้สารประกอบอื่นเป็นพลังงานได้ ก็เริ่มครองพื้นที่แทน แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ใช้ซัลเฟอร์เป็นพลังงาน เจ้าตัวนี้เองที่คายผลผลิตหลังการกินออกมาเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก็คือก๊าซไข่เน่า ซึ่งเป็นต้นเหตุให้น้ำมีกลิ่นเหม็นนั่นเอง น้ำมีความสามารถในการบำบัดตัวเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว เช่นการไหลของน้ำจะทำให้น้ำมีออกซิเจนจากอากาศละลายลงสู่น้ำเพิ่มขึ้น หรือการที่น้ำมีจุลินทรีย์ก็เป็นนกลไกการย่อยสลายตามธรรมชาติ แต่บางครั้งเมื่อน้ำท่วมขังไม่มีการไหล หรือมีปริมาณสารอินทรีย์ละลายน้ำมาก จนย่อยสลายตามธรรมชาติไม่ทัน เราก็ต้องการแก้น้ำเสียด้วยมือเราเอง วิธีการแก้มีอยู่สามวิธีคือ การเติมออกซิเจน การใช้สารเคมี และการลดปริมาณสารอินทรีย์ละลายน้ำ แล้ว อี เอ็ม คืออะไร อี เอ็ม ย่อมาจาก Effective Microorganisms หรือจุลินทรีย์ที่เก่งเฉพาะด้าน เราต้องเข้าใจก่อนว่าจุลินทรีย์ก็เหมือนกับมนุษย์ จุลินทรีย์แต่ละพวกจะมีความถนัดต่างกัน เหมือนมนุษย์ที่มีหลายอาชีพ ส่วนใครจะเป็นจุลินทรีย์ดี จุลินทรีย์ไม่ดี ก็แล้วแต่วาระกันไป เพราะจุลินทรีย์ที่เราถือว่าไม่ดีบางตัว ก็สามารถทำประโยชน์ได้ในบางโอกาส เช่น จุลินทรีย์บางกลุ่มที่ทำให้น้ำเสีย ก็มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างไบโอแก๊สเป็นต้น หลักการทำงานของ อี เอ็ม ก็คือ การคัดจุลินทรีย์ที่เก่งในด้านที่เราต้องการเพื่อนำมาใช้ มีหลายสูตรแตกต่างกันออกไป ที่พบเห็นมากในสูตร อี เอ็ม ก็ได้แก่พวกจุลินทรีย์ผลิตกรดแลคติกและยีสต์ จุลินทรีย์ทั้งสองประเภท เป็นพวกที่อยู่ได้ทั้งภาวะมีและไม่มีออกซิเจน ทนต่อสภาพเป็นกรดของน้ำเสีย ทำให้สามารถลงไปช่วยย่อยสารอินทรีย์ได้โดยไม่ตายเสียก่อน อีกพวกที่พบมากในสูตร อี เอ็ม คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งสามารถสังเคราะห์ก๊าซไข่เน่าให้เป็นซัลเฟอร์ ช่วยลดปัญหาเรื่องกลิ่นได้ แต่ได้ยินคำว่าสังเคราะห์แสงแล้ว อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันจะคายออกซิเจนได้เหมือนพืช เนื่องจากมันไม่มีสีเขียวของคลอโรฟิลล์ มันจึงไม่สามารถผลิตออกซิเจนมาเติมให้น้ำได้ ทำได้เพียงสังเคราะห์แสงมาเป็นพลังงานให้ตัวเองเท่านั้น จุลินทรีย์ที่ผลิตออกซิเจนได้ คือพวกสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ที่อาจเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในน้ำท่วม ซึ่งมีอาหารของมันมากกว่าปกติ แต่ในขณะที่มันผลิตออกซิเจน มันก็ใช้ออกซิเจนเช่นกัน โดยเฉพาะตอนกลางคืน ทำให้ออกซิเจนในน้ำอาจจะหมดไปได้ รู้จัก อี เอ็ม คร่าวๆไปแล้ว เราลองไปหาคำตอบสำหรับคำถามมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กัน ทำไมถึงมีบางเสียงบอกว่าไม่ได้ผล ประเด็นแรกที่ถูกพูดถึงเสมอคือ การใช้ อี เอ็ม ไม่เหมาะกับน้ำท่วม จุดกำเนิดของ อี เอ็ม เกิดขึ้นเพื่อใช้ในการเกษตรกรรมของประเทศญี่ปุ่น ต่อมาจึงถูกพัฒนาให้นำมาใช้ตามบ้าน ขัดพื้น ซักผ้า ล้างส้วม ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นพื้นที่ควบคุม คำว่าพื้นที่ควบคุม คือพื้นที่ที่เรารู้สภาพของน้ำ รู้ว่ามีอะไรในน้ำบ้าง รู้ขนาดว่ากว้างยาวสูงเท่าไหร่ เพื่อให้เราเลือกใส่จุลินทรีย์ได้ถูกประเภทและถูกปริมาณ การใส่ อี เอ็ม ลงไปในน้ำเสียก็เปรียบเหมือนการส่งทหารออกไปรบ เราต้องเลือกทหารให้ถูกประเภท เพราะทหารอากาศอาจไม่เชี่ยวชาญการต่อสู้บนพื้นดินเท่าทหารราบ รวมถึงจำนวนทหารที่ส่งไป ถ้าศัตรูมีหนึ่งแสน เราก็ควรส่งทหารไปอย่างสมน้ำสมเนื้อ เว้นแต่ว่าจุลินทรีย์ของเราจะมีประสิทธิภาพสูงมากๆ ก็อาจพอสู้ได้ในระดับหนึ่ง แต่สำหรับน้ำท่วมทุกพื้นที่มีความแตกต่างกัน บางพื้นที่เป็นถนน เป็นพื้นที่เปิด พื้นที่น้ำไหล มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่สามารถตรวจสอบการปนเปื้อนของน้ำได้ จึงทำให้แตกต่างกับการใช้ อี เอ็ม ในบ่อปลา หรือทำความสะอาดพื้นบ้าน การโยน อี เอ็ม ball ลงไปในน้ำไหล ซึ่งมีการหมุนเวียนออกซิเจนอยู่แล้ว อาจทำให้จุลินทรีย์ใน อี เอ็ม ไปแย่งใช้ออกซิเจน จนทำให้ออกซิเจนในน้ำยิ่งลดลง สุดท้ายแล้ว จุลินทรีย์จะทำงานได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ก็ไม่สามารถประเมินได้ ประเด็นที่สองคือเรื่องจุลินทรีย์เจ้าถิ่น โดยธรรมชาติของจุลินทรีย์มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบอยู่ในสภาพที่เหมาะสมกับตัวเอง และ อี เอ็ม ก็ถือเป็นจุลินทรีย์ต่างถิ่น เมื่อมันต้องมาอยู่ในที่ใหม่ที่ไม่คุ้นเคย มันก็ไม่อาจแย่งอาหารจากจุลินทรีย์เจ้าถิ่นได้ เมื่อขาดอาหารก็ตาย และตกเป็นอาหารของจุลินทรีย์เจ้าถิ่นแทน นั่นแปลว่าการโยน อี เอ็ม โดยไม่ศึกษาให้ดี อาจส่งผลให้น้ำยิ่งเน่าเสียมากขึ้นก็เป็นได้ และวิธีการใช้ อี เอ็ม ที่ถูกต้องคืออะไร เราต้องแยกแยะระหว่าง อี เอ็ม กับ อี เอ็ม ball ให้ได้ก่อน จากวิธีการทำ อี เอ็ม ball สูตรหนึ่ง เริ่มต้นที่หัวเชื้อจุลินทรีย์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า อี เอ็ม น้ำ นำไปผสมกับกากน้ำตาลและน้ำ ได้ออกมาเป็น อี เอ็ม ขยาย นำ อี เอ็ม ขยายไปผสมกับรำละเอียด รำหยาบ ดินทราย เพื่อปั้นเป็นลูก จนกลายเป็น อี เอ็ม ball ดังนั้น การนำ อี เอ็ม หัวเชื้อไปใช้ราดเลยก็ใช้ได้เช่นกัน แต่ที่ต้องผสมกากน้ำตาลก็เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ ที่ต้องปั้นเป็นลูกก็เพื่อถ่วงน้ำหนัก ให้จุลินทรีย์ลงไปทำงานได้ลึกถึงใต้น้ำ ระหว่างการใช้และการปั้น อี เอ็ม ทุกชนิดควรสวมถุงมือ เพื่อป้องกันจุลินทรีย์บางตัวที่อาจทำปฏิกิริยากับผิวหนังจนเกิดความผิดปกติได้ และเมื่อปั้นเสร็จควรตาก อี เอ็ม ball ไว้ในร่มอย่างน้อย เจ็ด วัน เพื่อให้จุลินทรีย์ได้กินกากน้ำตาลและขยายพันธุ์ก่อนใช้ ถ้าใช้โดยไม่ทิ้งไว้ กากน้ำตาลจะยังอยู่ แทนที่จะได้จุลินทรีย์เพิ่ม จะกลับกลายเป็นการเพิ่มสารอินทรีย์ลงไปแทน สรุปแล้ว เราควรใช้ อี เอ็ม แก้ปัญหาน้ำท่วมเน่าเสียหรือเปล่า จากที่กล่าวมาทั้งหมด อาจถือว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอที่จะสรุปได้ว่า อี เอ็ม จะใช้กับน้ำท่วมครั้งนี้ได้ผลหรือไม่ เพราะยังมีปัจจัยมากมายที่ต้องคำนึงถึงในการใช้แต่ละครั้ง แม้ อี เอ็ม บางสูตรจะมีส่วนประกอบที่สามารถช่วยลดกลิ่นได้จริง แต่การใช้ผิดสูตร ผิดวิธี ผิดปริมาณ ก็อาจยิ่งทำให้น้ำเน่าเสียได้เช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญหากต้องการจะใช้ คือต้องศึกษาให้ดีก่อน และใช้ให้ถูกวิธี เพราะ อี เอ็ม ก็เป็นเพียงจุลินทรีย์ธรรมดา ไม่ใช่ของวิเศษที่แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ คือความรู้และความเข้าใจ ถึงการใช้ อี เอ็ม จะยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนนัก แต่เรายังมีอีกทางเลือกหนึ่ง เป็นวิธีง่ายๆ ที่เราทุกคนสามารถร่วมมือกันทำได้ นั่นก็คือการเก็บขยะ และลดการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนั่นเอง สำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่องการใช้และประเภทของ อี เอ็ม เพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้จากลิงก์ที่เรารวบรวมไว้ด้านล่าง ลองต่อยอดความรู้ด้วยตัวเองดูนะครับ ตอนต่อไป สำหรับหลายครอบครัวที่น้ำเริ่มลดลงบ้างแล้ว เราจะพาไปตั้งหลัก เพื่อเตรียมพร้อมรับมือการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมกันครับ